เมื่อสิ้นวาสนาต่อกัน ไม่อยากจากก็ต้องจาก 7 วิธีตัดใจจากคนรัก เมื่อความรักมาถึงทางตัน ถ้าคุณเคยรักใครสักคนมากๆ จนคิดว่าถ้าไม่ได้อยู่กับเขา ชีวิตคงไม่มีความสุข แต่ถ้ารักของคุณทั้งคู่มาถึงทางตันแล้ว บางครั้งการปล่อยมือคนที่คุณรัก ดีกว่าอยู่ไปแล้วไม่มีความสุขทั้งคู่ ข้อ 1 ยอมรับว่าทุกอย่างมาถึงทางตันแล้ว มันเป็นสิ่งที่ทำใจได้ยาก เมื่อเราเห็นความสัมพันธ์ของตัวเอง พังลงต่อหน้าต่อตา ทั้งที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษามันไว้ และสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ก็คือ ยอมรับความจริงเท่านั้น ยิ่งคุณยอมรับความจริงได้เร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งจะหยุดจากความเสียใจได้เร็วเท่านั้น ข้อ 2 ให้เข้าใจว่าการแยกจากกันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ก็เพราะมันคือความสัมพันธ์ ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อคนที่คุณรัก บางทีมันอาจจะคุ้มค่าที่สุด เมื่อคุณเลิกสู้ และยอมปล่อยมือจากเขาไป แต่ถ้าพิจารณาให้ดี คุณจะรู้ว่าการทุ่มเทเพื่อสร้างความสัมพันธ์นั้น มันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร และการจากกัน มันคือทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ และเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดด้วย ข้อ 3 จงให้อภัย ในที่นี้ไม่ได้พูดถึงการให้อภัยเขา แต่คุณต้องรู้จักให้อภัยตัวเอง จงให้อภัยตัวเองที่ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะคุณรักเขามากเกินไป เลยทำให้เป็นคนเห็นแก่ตัวที่ไม่ยอมปล่อยมือเขา จงให้อภัยตัวเองที่เคยฉุดรั้งเขาไว้ จงให้อิสระกับตัวเอง และที่สำคัญเลยคือการปล่อยมือเขาไป มันเป็นการให้อภัยตัวเองที่ง่ายที่สุด ข้อ 4 จงหาเวลาส่วนตัวบ้าง คนเราเมื่อคบหากัน บางครั้งการใช้เวลาส่วนใหญ่ อยู่กับคนที่คุณรัก มันไม่ผิดเลยถ้าคุณจะทำแบบนั้น แต่คุณควรหาเวลาดูแลตัวเองบ้าง และที่สำคัญเมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นประจำ ร่างกายและจิตใจก็จะรู้สึกสดชื่น และมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ทำให้ความเสียใจมันจางหายไปได้บ้าง ข้อ 5 เว้นระยะจากความรัก อย่าเพิ่งรีบกระโจนกลับเข้าไปหาความรัก บอกเลยว่ามันไม่ได้เรื่องหรอก และโอกาสที่คุณจะผิดหวังมันก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นคุณควรทิ้งระยะห่างจากคนที่คุณต้องการ มากกว่าความรักอันบริสุทธิ์ จงพยายามใช้ชีวิตที่เป็นโสดก่อน ลองอยู่คนเดียวดูบ้าง ลองเรียนรู้สิ่งต่างๆจนกว่าคุณจะพร้อมกับความรักครั้งใหม่รอให้คุณพร้อมจริงๆถึงตอนนั้นคุณจะมองออกเองว่าอันไหนคือความรัก อันไหนคือความหลงข้อ 6 จงบ่มเพาะความรักอันบริสุทธิ์ จงไปเยี่ยมครอบครัวบ้าง จงไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนบ้างหาเวลาไปอยู่กับคนที่ห่วงคุณจริงๆแต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะบอกพวกเขา ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เป็นไร ไว้ค่อยบอกตอนที่คุณพร้อมจริงๆเราเชื่อว่าคุณสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ในเส้นทางที่เหมาะสมเมื่อคุณหายดีแล้วข้อ 7 ขอคำปรึกษาจากคนอื่น การอกหักมันอาจทำให้ชีวิตเราพลิกผันไปในทางที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนทางที่ดีคุณลองปรึกษาคนอื่นดูบ้างเพื่อจัดการกับอารมณ์ เพราะสุดท้ายเขาจะนำทางคุณไปพบกับหนทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้และการปล่อยมือจากคนรัก มันอาจจะทำให้โลกของคุณพังทลายลงในช่วงแรก แต่ถ้ามันจำเป็นสำหรับคุณทั้งคู่จริงๆก็จงเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นดีกว่า